ต้อนรับทุกคนสู่ Roblox ครับ และนี่คือ map ที่มีชื่อว่า Edward the Man Eating นะครับ ใครที่กำลังรับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามใน YouTube Awake ด้วย รวมไปถึง Facebook Page นะครับ Awake Game นั่นเอง โอเค เราไปลุยกันดีกว่ากับเจ้ารถไฟผีสิงที่มีชื่อว่า Edward นะครับ มาเลย map นี้นะครับต้องบอกว่าน่าจะได้แรงบันดาลใจจากเกมชูชูชาวนะครับ ใน Steam นะฮะแต่มาในรูปแบบของ Roblox โอเค ตอนนี้เรามี ticket อยู่ 36 ฉันเดินทางด้วยรถไฟและขายสินค้าหลากหลายประเภทให้กับผู้โดยสารแต่ถ้าคุณต้องการสินค้าที่แปลกใหม่กว่า คุณจะต้องคุยกับผู้ขายในท้องถิ่น โอเค เรามีอยู่ 36 ticket นะครับ เราจะซื้อลูกซอง จัดมา ละเอียดร้อยครับ มา ลูกซองได้มาแล้วครับทุกคน โอเค หลังจากนั้นเราจะต้องไปไหนต่อ จะมีผู้ร่วมขบวนแล้วนะครับ นี่คือ สวัสดีท็อป ท็อป8847คอปอะไรวะเนี่ย อีก2 นาทีรถไฟจะมาถึง ระหว่างนี้เดินเล่นไปก่อน เดินแซวชาวบ้านไปก่อน นี่คือใคร พูดคุยก่อน เขาบอกเขาชื่อรอง รองอะไรก็ไม่รู้ ระวังตัวให้ดีเพื่อน เราเสียคนร้ายไปอะไรเนี่ย เสียคนร้ายไปมากแล้วที่พยายามที่จะวางรถไฟที่ข้างอะไรคลั่งอะไรสักอย่างหนึ่งเอาใหม่ แต่ภายใต้แรงกดดันมากมายในที่สุดฉันก็ได้ยินว่าเขาขายอาวุธที่เกินราคา คุณได้พบกับอะไรเนี่ยในอำเภอใน Deadrich City หรือยัง ใครล่ะ ในอำเภอ ไหนในอำเภอสวัสดีครับ ไม่รู้คือใครเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือน leaderboard นะครับ ไหนล่ะ แล้วนี่คืออะไร Cross the bridge อ๋อ ข้ามสะพาน ข้ามสะพานเพื่อให้ได้รางวัลเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ข้ามสะพานยังไงให้ได้รางวัล มันอยู่นู่นเลยนะทุกคน เดี๋ยวนะ เราไปข้ามสะพานดูสิ ข้ามสะพานยังไงให้ได้รางวัล ไอ้ยะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เหรอ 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 ปึ๊บ กระโดดปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ กระโดดอย่างนี้ ปึ๊บ นั่นไงตกเรียบร้อย ไม่ยุ่ง เดี๋ยวไปลุยรถไฟก่อนดีกว่า รถไฟกำลังจะมาถึงในอีก 30 กว่าวิ ดุดันไม่เกรงใจใคร ภายใน 26 วิ ไปแล้วครับ รอรถไฟดีกว่าทุกคน มีอะไรอีกบ้างเนี่ยเดี๋ยวนะอ่านดูตรงนี้ก่อน เผื่อเป็น tutorial Become a lawman with the railway police pass โอเค แต่ตรงนั้นมีอะไรไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมีใครยืนอยู่ เขาคือใครไหนคุยหน่อยสิ รอง อ่ะ Manning Post นี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในรอบแต่มีคน บางคนต้องทำได้เราไม่สามารถปล่อยให้รถไฟที่ระเบิดไปซ่อนตัวในเมืองได้อะไรเขาเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกันแล้วครับทุกคน โอเค รถไฟจะออกเดินทางในอีก1 นาทีตอนนี้ ผู้โดยสารพร้อมแล้วมีใครบ้างโอ้โหผมทองน่ารักจังเลยเธอ อย่าเพิ่งรีบขึ้น นี่ใครเนี่ยผู้เข้าแข่งขันด้วย วิดีเราทำได้โอเค นายทำได้ฉันก็ทำได้แล้วนี่ปีนขึ้นไปทำอะไรเนี่ย โอ้ยข้างบนเหมือนมีปืนนะครับทุกคน โอเคไหนลองปีนขึ้นไปก่อน เผื่อจะได้ของดี อ่ะ ปึ๊บ อะไรเนี่ยชาร์ปชุด อ๋อมันขายปืน ต้องมีตังพอตังเราจนอยู่เดี๋ยวไปเก็บบนรถไฟดีกว่า คิดว่าบนรถไฟน่าจะมีนะครับ เอาละฮะ พี่สไลทางสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ลายสก๊อตนี่หว่า นี่มาจากจังหวัดไหนครับพี่ ฮัลโหล ตาหนวด เดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่งก่อน อีก21 วิ รถไฟจะออกแล้ว นี่ก็ผู้หลงทางอีกคนหนึ่ง รู้สึกว่าเดี๋ยวดูก่อน leaderboard นี่ เราจะมีไปขบวนนี้กันประมาณ 6-7 คนนะครับ โอเค รถไฟจะออกมาอีก5 วิ ตอนนี้เรามีปืนอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะตอนนี้ ปึ๊บ กำลังโหลดเราจะใช้ปืนนี่ลูกซอง โอเค ลืมเปลี่ยนปืนลูกซองด้วยครับอันตรายสูงงานงอกแล้วไงล่ะ งานงอกแล้วครับ4 นาที บ้าบอนะจอจี้เอาแล้ว เปลี่ยนลูกซองมาผิดด้วย โอ้โห ฉากแดงทีเดียว เก็บเงินก่อนครับช่วงนี้ โอเคเก็บเงินไปเรื่อย มีอะไรอีกตรงนี้มีอะไรอีกเอาแล้วไง เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนกัน มีอะไรบ้างตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ สวัสดีพี่กระสุนตรงนี้โอเค เก็บตังค์ก่อน เอาละครับเสียงปืนดังลั่น อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวขึ้นบนก่อน เก็บตังค์ก่อนแล้วครับตอนนี้สู้ใครเขาได้ เดี๋ยวนะอยู่ไหนโอ้อยู่ตรงนั้นเอง อันตรายสูง มา โอ้โหกระหน่ำครับตรงนี้ โอ้ปืนเรากระจอกมาก เหลืออีก3แม็ก บ้าบอที่สุดไงวะเนี่ย อุ้ยโดนละทีหนึ่งสวัสดีครับพี่สาวช่วยผมหน่อย โอ้มันพังเลยครับทุกคน อุ้ยมันพังครับทุกคน อุ้ยมันพังอ่ะ อุ้ยมันพังอ๋อเรียบร้อยครับโดนฆ่าในรถไฟเลย โอ้โห โหดอะ โหดจริงอะไรจริง เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนเป็นลูกซองมานะครับ แย่เลย ก่อนมาโอเคเราเปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วรอบหน้าค่อยว่ากัน มีใครบ้างเนี่ยไหนดูซิทำความรู้จักกันหน่อยโอ้โหหุ่นยนต์ อะไรเนี่ยหุ่นยนต์หมา สวัสดีครับ นี่ก็แม่สาวผมขาว แม่พี่แว่นตีใหญ่ นี่ใครครับเนี่ยดูทางคนนี้จะเก่งหัวตั้งมาเชีย อันนี้แม่สาวผมทองนะครับ คนนี้เลยนี่เมสซี่หรือเปล่า สวัสดีครับพี่เมสซี่ อีก52วิ มีอะไรบ้างเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นใครไหนขอไปคุยหน่อยสิ เหมือนจะเป็นนายอำเภอหรือเปล่าแต่งตัวคล้ายๆนี่ไงเจ้านายที่มั่นคง ชื่ออะไรวะเจ้านายที่มั่นคง เดี๋ยวตรงนี้มีอะไร ไม่รู้ละบุกบ้านก่อน ไม่มีอะไรเลยข้างในบ้าบอ มีไก่ ไปนะครับ อีก22วิ เราจะขึ้นรถไฟขบวนผีสิงกัน ไหนดูปืนไหนหน่อยสิ โอ้นายมีปืนลูกซอง คนนี้ทางจะเก่งปึ๊บทำไมไม่มีหน้าล่ะคนนี้ ดูอึมครึมดูอึมครึม โอเคอีก4วิโอ้โหคนนี้มาแล้วครับโอ้โหหมาเพียบ หน้าหมาสวัสดีครับ ไปแล้วจ้ารถไฟ เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว โอเค นี่คือแมปที่มีชื่อว่า Edward the Man Eater นะครับ เรามาดูดีกว่าอ๋อโอเคอันตรายต่ำนะฮะ แล้วก็ เราน่าจะต้องอยู่ภายในรถไฟให้ได้ มากกว่า4นาทีเก็บตังค์ก่อน โอเคเก็บ ticket ก่อนสำคัญนะครับสำคัญเลย ticket นี่สำคัญเลย ไปไหนกันหมดล่ะ ฮึบ ไปไหนกันหมดเดี๋ยวเก็บ ticket ก่อน ticket สำคัญ โอเค ไว้เอาไปซื้อของนี่ไง ticket เจ๊กละโอเคเก็บไปก่อนอันนี้ ปึ๊บ ได้ไหมได้ด้วยเดี๋ยวขอกระสุนหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ โอเคมีกระสุนแล้วครับทุกคน เดี๋ยวใจเย็นไปไหนนะ เฮ้ยโอ้ยโดนก่อนเลยเว้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรกันครับหนีครับหนีครับ มันโอ้โหมันมาอย่างนี้ว่ะ โอ้โห จิบเป๋งช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเสียขวางประตูครับ ขอลบก่อนขอลบก่อนแป๊บนึง อันตรายมากเลยอะ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ หาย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  เติมเลือดก่อนแป๊บนึงปื๊ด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  ได้ไหม อ่ะโอเคเรียบร้อยได้แล้วครับเติมเลือดเป็นแล้วตอนนี้ จัดว่าแจ๋ว อยู่ไหนล่ะ ฮึบอยู่ไหนล่ะครับเนี่ยอยู่ไหนแล้วมองไม่เห็นเลย ไหน หาไม่เจอหรือเธอไม่มี ปึ๊บ เสียงมันอยู่ใกล้ๆไม่ใช่เรื่องดีละนี่ไง นี่ไงอยู่ตรงนี้เอง นี่ไงยิงได้ ชิปเป๋งมารวมกันตรงนี้อะไรกันเนี่ย เฮ้ยหนีไปทางนู้นดีกว่าวืบกระโดด สวัสดีครับพี่หมาโอ้โห ปืนไม่ค่อยแรง โอ้ยิงไล่ฮะตอนนี้โอ้โหยิงมั่วซั่วมากตอนนี้มีอยู่4 magazine นะครับอ่ะโอเคมีกระสุนอีกไหมไหนดูซิไปตรวจตาหน่อย อ่ะเราเจอตังครับทุกคน ticket นะฮะ เก็บไว้ มาอีกแล้ว อยู่นู่น โอ้ยโหลดกระสุนโหลดนานธรรมัด โหลดนานไปหรือเปล่า โอ้ยมันล้มทับมีล้มทับ ใส่ได้ที่2นัดเนี่ยนะบึ้มสักทีหนึ่ง อีกสักทีหนึ่งเป็นไงล่ะ เฮ้ยมันมาแล้วทุกคนหนีหนีหนี หนีหนีหนีเก็บ ticket ก่อน ปึ๊บเก็บ ticket ก่อน โอเคได้ ticket แล้ว บึ้มทันทีอ้าวเฮ้ยกระสุนหมดงานงอก หากระสุนก่อน จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมครับทุกคน พี่หมาเดี๋ยวตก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 ว่าละติดพี่หมานั่นไงล่ะตกรถไฟตาย โอเค รถไฟออกแล้ว บอกได้เลยว่า ปืนเรากระจอกจริงๆมา อะไรอะเดินทางไปยังโรงแรมไม่มีที่ไหนเลยความยากปานกลาง ช่วงเวลาต้องอยู่ให้ได้ภายใน5นาทีโอเคเก็บตังค์ก่อนช่วงนี้ เรามี8 magazine นะครับก็ถือว่า16นัดนั่นแหละประมาณนั้น ได้แค่นี้เหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อน ได้แค่นี้เหรอ เอ๊ะทำไมไฟมันกระพริบกระพริบอย่างนั้นล่ะ หลอนนะจ๊ะ เดี๋ยวอันนี้มันท้ายขบวนเลยนี่ว่า จิ๊บเป่งแล้วตอนนี้ เขาไปอยู่ไหนกัน เขาไปอยู่ไหนกันนะครับทุกคน นั่นไงมันมาแล้วทุกคนมาแล้วครับ เอ้ยพี่ครับ โอ้ยโดนแล้วครับหนึ่ง โดนแล้วครับ โอ้ยโดนแล้วโป๊ะเขาให้หนึ่งที โป๊ะเขาให้แล้วสองทีโป๊ะเขาให้จิบเป่ง reload เหลือ7แม็กนะครับ โอ้โหไม่ได้ฮะ โอเค โหลดต่อเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยหนีหนีทางนี้หนีทางนี้หนีทางนี้ทุกคน ไปนู้นมีคนล่อมันไปนู้นแล้วโอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ปึ๊บ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน โอเคกระสุนด้วย อ้าวกระสุนไม่มี อ้าวพี่เขาเอาไป งานงอกสิครับวัยรุ่น นี่กระสุนอยู่นี่โอเค มาแล้วครับกระสุน เหลือแค่3 magazine โอเคได้7 magazine แล้ว เอาอีกเอาอีก มีอะไรอีกไม่มีอะไรแล้ว กระสุนอีกกระสุนอีก มาจูกระสุนก่อน มันมาแล้วครับทุกคน อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ไงอยู่ฝั่งนี้ บึ้มก็ให้ บึ้มก็ให้อ้าวติดว่ะเดี๋ยวโอ้ยโดนเขาให้เต็มเต็มเลยครับคราวนี้ อย่ามาขวางชาร์จอ้าวเฮ้ยขึ้นมาข้างบนได้ไงเนี่ย โหกระโดดขี่คอขึ้นมาหรือไงเนี่ย เอาประจูกระสุน บึ้มให้โอ้โห บึ้มให้ เอาอะไรเนี่ย บึ้มให้ไม่โดนด้วยปึ๊บ เราจะไม่ตกจากรถไฟนะครับทุกคน เอ้า reload อีก เอายัดเข้ามา ยัดเข้ามาเข้ามา โดนครับนิดนึง สะกิดสะกิดแต่ก็ยังดี เอ้ยหนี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  มันหนีไปแล้วครับทุกคนปึ๊บ มันหนีไปไหนเนี่ย อีกนาทีกว่า ดูท่าทางมันจะไม่ตายง่ายๆนะครับทุกคน ฟึบ ระวังนี้ ชุดปฐมพยาบาลก่อน สงสัยว่า ภารกิจคือ ไม่ใช่เป็นการปราบมันนะครับแต่เป็นการหนี หนีให้รอด รู้สึกเสียงมันจะมาแล้วใกล้ๆ โอเค ปึ๊บ โอเคมาละ reload ปึ๊บไหนล่ะ ใกล้ๆแถวนี้นั่นไงงานงอก โอ้โหโดนนะทุกคน เฮ้ยงานงอกว่ะเฮ้ยเอาแล้วไงงานงอกกระโดดกระโดดกระโดดดีพี่ครับช่วยด้วย ดีครับผม หนีก่อนครับผม หนีแล้วแบทพิทไปแล้วครับ ยิงครับเอาแบทพิทเอาหัวบังอีก ขอโหลดก่อนครับเอาติดอีกนั่นงานงอก โอ้โหมันไปแล้วครับทุกคน ยิงช้าชะมัด ยิงอย่างเต่า ไปนู้นดีกว่ามีอะไรบ้างเก็บกระสุนก่อนช่วงนี้ กระสุนนี่เลี่ยราดเลยทีเดียว ปึ๊บ กด R reload ครับ ปึ๊บ reload ไปก่อน มาอีกแล้วเสียงแบบนี้ เอาละครับมันพ่นไฟแล้วทุกคน มันพ่นไฟอะทุกคนเฮ้ยงานงอกเดี๋ยวโหหลบหลบก่อนหลบก่อนอีกแล้วติดนี่อีกแล้วงานงอกชีวิตติดเทอร์โบ อะไรเนี่ยมาถึงแล้วโอเคทุกคน โอ้ได้ครับถือว่ารอด ได้ ticket มาเพิ่มนะครับ จัดว่าแจ่มเลยทีเดียว โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับยังไงก็ฝากติดตาม YouTube Awake ด้วยรวมไปถึง Facebook Awake Game นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเดินทางกันต่อแมปนี้น่าสนใจมุมออนไม่ได้นะครับเพราะนั้น รอบหน้าคลิปหน้าเจอกันครับวันนี้ลากันก่อนแล้วสวัสดีครับ
Judgment Nights on.